สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่หมอชิตแล้วนะคะ กินอาหารเช้าก่อนเลยค่ะพี่น้อง อาหารเช้า <laughs> ผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพรามีเงินอยู่55เงินไทย แล้วก็มีแบงค์ใหญ่แบงค์500แบงค์พันเพิ่นบ่มีทอนแหม อร่อยมากเลย กินเช้าๆแล้วก็จะเดินทางไปสุวรรณภูมินะคะพี่น้อง เดี๋ยวเรามากินข้าวนำกันเด้อ ดูซิพี่น้องมาพ้อเพื่อนใหม่นั่นบัดดีก่อน กินข้าวพ้อกันค่ะพี่น้อง คนจะไปพิษณุโลกนะคะ แต่น้องก้อยจะบินออกนอกโลก <laughs> กินข้าวเช้า กินข้าวเช้าด้วยกันนะเบเบ้ ต้องขอบคุณคุณแม่มารีด้วยนะคะ โทรมาเล่นกับลูก กำลังจะมาถึง ก็เลยว่ากินข้าวเช้า อยู่หมอชิตดีกว่า เพราะว่าตอนไปสุวรรณภูมิ เพราะว่าไปหันก็คือ ยังมีเวลาอยู่พี่น้อง เพราะว่าเครื่องมันออกเที่ยงๆนะคะ เกือบ ตอนเช้าๆเราก็ลองกินข้าวรองท้อง แต่นี่รถจะออกจากโมงกลับไปพิษณุโลก รถออกกี่โมง
3:10
อ๋อ เราจะไปพิษณุโลก รถออก3:10คือเดี๋ยวมาจะเก่าแท้ บ้านอยู่แถวนี้บ่
รถมันจะอยู่ไกลกันนะ
อยู่แถวไหน
เขตนู่นน่ะบางกะปิเนี่ย
บางกะปิมีนบุรี
รถมันหายากเลยแท็กซี่อ่ะ ยืนรอนาน
เอ้า อยู่บางกะปิไม่มีรถไฟฟ้ามาหมอชิตเหรอ
ตอนนั้นรอ มันมีแต่ไม่เคยขึ้น
อ๋อแต่ที่ตรวจแล้วเนาะพี่น้อง เราบ่เคยขึ้นแล้วว่ะ อ๋ออยู่บางกะปิบางกะปิลำสาลีอยู่แถวไหน เมื่อก่อนนี่อยู่สุขาภิบาล3คอนโดพูนสินเมื่อก่อนเนี้ย สุขาภิบาล3แล้ว
พี่ว่าข้าวแข็งแล้ว
แข็งอยู่แต่เพิ่งตื่นนอน ไม่ได้หุงใหม่ <laughs> กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง คุยกันถือข้อ <laughs> กินเพิ่นกินผัดผักเด้อพี่น้องเพิ่นนะมาแล้วมากินผัดผักด้วยกันก็เลยว่าบ่เป็นหยัง เพิ่นอยู่คนเดียว อยู่กรุงเทพมา10กว่าปีเด้อพี่น้อง อยู่แถวบางกะปิ FC พี่น้องผู้ใดอยู่บางกะปิรู้จักพี่สาวแล้วชื่อว่าหยังก่อน ชื่ออะไรนะ
ชื่อแอน
ชื่อแอนสาวแอนบางกะปิคนโสดลูกหนึ่ง เอาเว้ากันไปแน่แซวไปนำเนาะ
ข้าวแข็งมาก
ข้าวแบบนี้สำหรับทำข้าวผัด ทำข้าวผัด กินอาหารเช้าก่อน เพราะว่า แล้วก็ซิมกับข้าวหลายๆรส อยู่ในสนามบินมันบ่พอแซ่บปานใดเลย มันบ่แซ่บ หอมน้ำซุป ต้มน้ำซุป หอมน้ำซุปอันนั้นค่ะพี่น้อง รากผักชี รากผักชีพี่ติ๋มกับแม่จันจิรา ส่งมากรุงเทพเนี่ยหอมห่วยๆเลย โอเคค่ะ พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงเอาคลิปสั้นๆมาฝากพี่ตอนน้องยามมื้อเช้า ถึงกรุงเทพแล้ว อะไรนะนครชัยแอร์ถึงกรุงเทพแล้ว พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูที่สุวรรณภูมิ แล้วก็ เป็นระยะระยะอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อขอบคุณทุกการติดตามพ้อกันคลิปหน้าค่ะ